สวัสดี ฉันชื่อมะนาว นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์ และฉันขอตั้งมั่นแล้วว่า ฉันจะใช้เวลา สี่ ปีเนี้ยให้คุ้มค่าที่สุด สู้เขาดิไอ้นาว ฮัลโหล อะไรนะ ล่าลายเซ็นเฮดวากันเหรอ ง่ายมากแบบ so easy อ่ะ เออ ได้ได้ได้ เดี๋ยวรีบไป เคเค
อยากจะเข้าไปยิ้มสู่คนก็ฟังอยากเก็บไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหม
เกียว
Tell me boy show me show me boy
เออฉันต้องไปแล้ว ขอโทษที่ชวนเธอนะ
วันนี้เฮดวาเขาห้ามโดดเว้ย
เฮดวากันเหรอ ได้ดิ